นี่ได้แล้วหนึ่งอย่าง
โอเคได้แล้ว
นี่ค่ะทุกคนเราจ่ายเงินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องขนของลงรถ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ คุณแม่พาเกลลี่กับพี่ใหม่นะคะ มาช้อปปิ้งที่ห้างแมคโครใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะคะทุกคน
วันนี้เราจะมาบุกเหมาขนมกันค่ะทุกคน
ใช่ ก็คือสิ้นเดือนเราจะมีกิจกรรมก็คือช้อปปิ้งแบบนี้เลย
ใช่แล้วนะคะ ก็คือตังของตัวเองนะคะ ทุกคนเก็บมาตั้งแต่ต้นเดือนยันสิ้นเดือนนะ
ใช่
แม่เกดก็เลยพามานะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเหมาขนมอะไรบ้างนะคะ
เราไปดูกันนะคะว่าที่นี่ก็คือกว้างแล้วก็ใหญ่แล้วก็ของเยอะมาก
ใช่ ขนมเยอะมากใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องซื้อขนมไปตุนเนาะโอเคค่ะ ไปกันเลย
กิโล
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้อะไรมาพี่ใหม่ เตา เตาซุกี้ หมูกระทะนะคะ แม่เกดไปสอยมาเมื่อกี้แต่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ แต่เราเอาขึ้นรถเข็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ทุกคนตอนนี้เรามาโซนขนมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพามาดูรถของเราก่อนว่าเราได้อะไรบ้างนะ ตอนนี้เราได้นี่เลยหม้อปิ้งย่างนะคะ เตาปิ้งย่างเนาะแล้วก็แก้วนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะตะลุยเหมาขนมแล้วนะคะ นี่ได้แล้วหนึ่งอย่าง <laughs> เอาไปเลยค่ะ ต่อไปเลย อยากเอาไหนก็หยิบมาใส่เลยนะคะ
ใครอยากเอาทุกอย่างเลย
<laughs> เอาพี่ใหม่จะเอาไหนก็หยิบเลยนะคะ
โอ้ได้เยอะแล้ว
หาขนมค่ะหาขนม นี่ มาโซนช็อกโกแลต
มาโซนนี้รู้สึกแบบว่าน้ำหนักจะขึ้น
อันนี้พี่เกลลี่เอาอะไรไปอะคะ
เอาอันนี้ค่ะลูกอม
ไม่รู้อมอะไรอะลูก
ลูกอม
มันแดงมะนาวโซดาเหรอ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆใช่ไหมคะ อ่ะไป เดี๋ยวต้องห้ามให้น้องธันวาเห็นนะ น้องเห็นไม่ได้นะลูก
นี่ค่ะคุณแม่
ใช่ เอาไปเลย
ไม่เอาไว้เมโลนะพี่หยิบเอาไปให้กัน
<laughs> ไป นี่นะคะ คุณแม่เอาขนมช็อกโกแลตไปนะ เซี่ยงไฮ้กับขนมนี่เลย ชอบนะคะไปไปต่อค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราเอามาม่าเผ็ดเกาหลี ไป
โอเค แอบดู
เจ๊เอ <laughs> เอาไหนคะ
อันนี้
โอ้เยลลี่เหรอลูก อันนี้รส
โห
โค้ก
โอเคได้แล้ว
นี่ทุกคนเต็มรถเลย เต็มรถแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะจ่ายเงินกันนะคะ
ไม่มีตังค์จ่ายมีแค่พันเดียว
<laughs> เกินแน่เนี่ย เกินแค่กระทะหมูกระทะก็เกินพันแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่
นี่ค่ะทุกคนเราจ่ายเงินเสร็จแล้ว นี่นะคะ เต็มรถเข็นเลย นี่นะคะตอนนี้ยกใส่ถุงนะคะ เยอะมาก มีแต่ขนมใช่ไหม
บอกคนแบกดัมเบล
เออไปไปใส่รถค่ะเดี๋ยว นี่ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะต้องขนของลงรถ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ไป และนี่นะคะเราก็นำของทุกอย่างนะคะ มารวมกันตรงนี้แล้วนะ นี่ที่เราไปเมื่อกี้นะคะเราไปบุกแมคโครมาใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจะมาสรุปว่าเราได้อะไรบ้าง <laughs> ให้มาสนุกใหญ่เลยนะอ่ะโอเค
ก็ได้นี่นะคะ เป็นขนมเอาไว้กินนะคะ
ใช่ขนมเยอะมากใช่ไหมคะ นี่ก็คือขนมหมดเลย แล้วก็มีกาแฟซื้อมาฝากคุณยายด้วยนะคะ
แล้วก็ ปีเป้า
มีมาม่าปีโป้นะคะ แล้วก็มีน้ำมีซอสมะเขือเทศนะคะ นี่มันจะเป็นจำพวกขนมเยอะแล้วก็มีน้ำนะคะ
เอสเตอร์
นี่น้ำผลไม้ด้วยนะคะ มีมาม่าด้วยใช่ไหมคะ มาม่าอะไรคะพี่ใหม่
มาม่านี้นะคะให้พ่อแบกนะคะ
มาม่าเผ็ดใช่ไหมโอ้เราซื้อมาสามแพ็คเลยนะ อุ้ยมีคนขโมยไปแล้ว <laughs> อยากกินเหรอ
อยากกินเหรอ
จะกินไหมมาแกะให้
เป็นปีโป้นะครับ แล้วก็ได้ข้างหลังพี่ใหม่ก็จะเป็นในเตาปิ้งย่างนะคะ ทุกคนที่แม่เกดถ่ายให้ดูเนาะ
เธอมาก
นี่ แล้วก็จะมีนมน้องธันวา
อ่า
เอากินเลย และนี่นะคะก็เป็นคลิปเราพาไปแมคโครนะคะ ทุกคนไปบุกของนะคะ แล้วก็เหมาของมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะไปซื้ออะไรอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทุกเดือนเลยนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย